สวัสดีค่ะ ก็ตรงนี้ก็ บ้านน้อยนอนนานะคะ เกษตร พอเพียง เพื่อเตรียมเกษียณนะคะ ก็วันนี้ปลูกฟักทองไว้นะคะ ตอนนี้ก็ออกดอกละ ออกดอกออกลูกละนะคะ ก็มาเดินดู ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ปลูกไว้ไม่เยอะแล้วค่ะ ก็ทดลองปลูกนี่เป็นสวนเล็กๆนะคะ ของครูกบ ได้ทำกันไว้นะคะ ก็ตื่นมาก็ ถ้ามานอนนาก็ มีผักนะคะ ที่เอาไว้ เก็บกินได้นะคะนี่กำลังมีลูกเล็กๆดูนะคะกำลังมีลูกเล็กๆนะคะ มีดอกแล้วก็อันนี้ลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้ใหญ่นะคะ ตอนนี้ไปสอบถามจากราคาตลาดนะคะ เขาขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละ40 บาทเนาะ ก็ มีพอประมาณนะคะ มีอยู่ไม่กี่ ต้นนะคะ ก็ปลูกไว้ อันนี้ก็เริ่มใหญ่ละ เดี๋ยวก็จะเอาไปตัด จำหน่ายนะคะ ที่เหลือจากกิน ก็จากการสังเกตนะคะ ฟักทองพันธุ์นี้นะคะ มันจะมีดอกมี ข้อทุกข้อเลยนะคะ มันจะมีลูกเนี่ยนะคะ ดูนะคะ มีลูก เนี่ยมีดอกทุกข้อเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้มัน ติดทุก อันไหมก็ยังไม่มั่นใจนะคะ นี่ก็รอดูอยู่เนาะ แต่จากที่ฝนตกอันนี้ก็จะเป็นลูกเล็ก ๆนะคะ จากที่ฝนตกมานะคะ มันตรงนี้มันต่ำนิดนึงเนาะมันต่ำนิดนึง ก็เนี่ยเน่าเลยนะคะ เน่าแล้วก็หลุดลงเลย นี่ดอกฟักทองนี่สวยมากนะคะ เนี่ยเป็น ดอกไม้ในธรรมชาตินะคะ ที่สวยเป็นดอกไม้จะเป็นดอกหรือดอกผักนะคะ ที่สวยเนี่ยเน่าเลยนะคะ เน่า นี่เป็นลูกเล็ก ๆนะคะ นี่กำลังบานอีกดอกหนึ่ง สวยมากนะคะ สวยสวยชอบบานเหลืองเนี่ยนะคะ สวยมาก ชม นะคะคลิปนี้ก็นำเสนอเรื่องของฟักทองนะคะ ที่บ้านน้อยนอนนา เกษตร พอเพียงเพื่อเตรียมเกษียณนะคะ